ใช่คนที่มาเดทกับน้องหนูปะ
แม่
ว่า
หนูว่าจะไปออกเดทกับผู้ชายวันเนี้ยผู้ชายคนนี้หล่อมากนะ
ว่า
ไม่ใช่เก่งด้วยเป็นผู้ชายแท้งานดี
สองพันหรือเท่าไหร่
พันห้า
เออดีหน่อยถูกถูกกับคนที่แล้ว
นี่เห็นไหม เป็นไง
พี่ชอบอันนี้ที่สุดเลยแต่ นาราต้องไปซื้อใหม่ทั้งหมดเพราะเซ็ตนี้มันแต่งไม่ได้เลยมันเละหมดแล้วแต่งไปก็เป็นไวรัสเป็นเชื้อโรค
หนูอยากขำนะแต่จริงๆแล้วเคล็ดลับหนูอยู่นี่จ้ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันคือโซลาคูชั่น
อ๋อเหรอ
ปกปิดดีมากคุมมันกันเลิศ
อ๋อ
เนื้อ matte ไม่ต้องทาแป้งแห้งทันที
โอ้ยดีเนาะเราซื้อที่ไหนอ่ะ
สามารถซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาแล้วก็ beauty shop ทั่วประเทศ
อ๋อ
ปังไหมล่ะ
ซองกี่บาทอ่ะให้เยอะนะเนี่ย
ซองเท่านี้สี่สิบเก้าบาท
จริงปะเนี่ยแต่น่า
อืม
พอแหละซองนึงอ่ะเพราะเขาให้เยอะ
เป็นไงบ้างล่ะแม่
ขอหน้าหน่อย ผิวหน้าดีมาก
ไอ้ยังไงแม่ดูหน้าฉันสิเงาโดยไม่ต้องทาแป้งเลย
อุ้ยไหนดูดิเออไม่ลอยด้วย
ดูดิ เห็นไหมแต่งหน้าเสร็จแล้วหนูจะไปแล้วนะ
คอเคอ นาราชายสมัยนี้ปีสองพันยี่สิบเขาเปิดใจให้กับคนท้องเนาะ
พร้อมหรือยังที่จะไปหาผู้ชาย
เอาสิ
พร้อมจะดูน้องเขยหรือยัง
พร้อมแล้วไปเอากุญแจรถมาเลย
อ๋อฉันเตรียมอยู่แล้วอะเตรียมขึ้นรถให้ดีเลยแม่ อ้าวยิมิก ยิมิก รถใครเขาหน้า
เอา
ไปคันนี้ไม่รู้อยู่รถใครเขา
เขินอะไรอ่ะ
เขาทำงานอยู่แม่
ไหนอ่ะ
ดูดิเอ๊ะคนที่หล่อที่สุดในร้านนะ
ใช่คนที่มาเดทกับน้องหนูปะ
อ่ะ
สรุปก็คือไม่ได้มามาเดทกินข้าวเขาก็คือมากินข้าวร้านเขาแล้วดูเขาทำงาน
มาดูเขาทำงานแม่เพราะฉันยังเห็นอนาคตที่ดี เธอต้องตั้งใจเก็บเงินเพื่อครอบครัวของเรานะรู้ไหม
ครับผม
องค์องค์องค์
ไอ้แค่
ไอ้ ไอ้พี่ตูน อะไร
สวย
เออ
วันนี้มันสวยสะดุดตา
โอ๊ย ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
เอาจริงๆวันนี้พูดไม่ผิดนะวันนี้หล่อนดูมีเฮากวง
เฮา
เขากลัวไปว่าอะไรไปว่าอะไร
แสงแบบแสงหลังหัวแบบมีออร่า
เออมีออร่า
หิ่งห้อยเหรอหิ่งห้อยเหรอ
ไปใส่มาลานี
ไปกินหมูกระทะมาสิได้เด้อ
ทำไมหน้าดูไม่มันดูผิวดีชุ่มน้ำขนาดเนี้ย
เพราะฉันใช้นี่จ้ะ Sola Cushion Ultra Matte เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
อ๋อ
เออตัวนี้ควบคุมความมันและฉันใช้ซองหนึ่งไม่ต้องทาแป้งเลย
หาตัวได้ที่ไหนเนี่ย
รู้รู้
อ่ะที่ไหน
เซเว่นไง
เออแม่แต่
ว่า
ฉันสวยขนาดนี้แล้วว่าฉันไม่เลยจะบอกพ่อแม่
เออ
ฉันจะกลับไปคืนดีกับผู้ชายคนนั้นแล้วนะ
คนนี้ใครมาหาหน่อยให้สองพัน
โอ๊ย
Sola.